โอ้เป็นไงชิมแซ่บไว้
เอามากี่ร้อย
ครับ โอ้หัวแตะหูเลยว่าอ้ายนี่บ่ค่อยมักกินกุ้งเนาะ
บัว
ไม่เป็นไร
กูกินบ่ทันมึง
<laughs> โอ้โหเว้ยโอ้สั่นเลยว่ะโอ้มีหลักฐานด้วย
แม่น หลักฐานพ่อ
หวานว่ามากุ้งมันตัวนี้โอ้
คือกัน
ย
กินบ่ทันน้องครับผม
อ๋อ
มาครับมาครับ
มามื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะ
หมูทะครับหมูทะ
ตอนเย็นนะครับผมเลี้ยงส่งไอ้ผู้เนาะไอ้ผู้สวัสดีครับผม
ครับผมครับครับสวัสดีครับผม
นี่ไอ้เนาะมื้อไหนก็กลับบ้านเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
นะครับ พี่โอเล่ก็กลับพรุ่งนี้เหมือนกันเนาะ
ยังครับ
โอ้ยยัง โอ้ยแซว ครับผม บรรยากาศนะครับตอนเย็นครับวันนี้ไอ้จอนนี่แล้วก็
เอ้า เนี่ยกลับนี้
พามาเลี้ยงหมูกระทะนะครับ
นั่นแหละกลับนานแล้วเนี่ยคนนั้นน่ะจะกลับนานแล้ว
ฮะ
จะกลับนานยังไม่กลับที่
คนไหนครับ โอ้คนนี้วะโอ้ย
ไอ้ว่า อยู่กับครับอยู่กับ ตัวดีครับตัวดี
เป็นไงพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้
ไงครับ
ยิ้มครับ
มาได้กี่วันแล้ว
อิ่มไหม
วันนี้7 วันพอดีครับ
7 วันครับ
7 วันพอดี
ชินยังชินยัง
พ้นขีดอันตรายแล้วเนาะ
เริ่มชินแล้วพี่
ชินแล้วใช่ไหม
ผ่านโปรยัง ผ่านแบบ
ไม่ชินกับพี่นี่ไหมชินแล้วนะ
เริ่มไปชินแล้วพี่เริ่มชินกับพี่คิมแล้วบ่
เริ่ม
เอา แบบนี้ไปยังไงได้
เริ่มชินยังพี่
ชินแล้วครับ
เพราะว่าบัดที่นี่ก็แยกห้องเด้มันอยู่คนละห้องเนาะแยกห้องเลย คอย
อยู่ด้วยกันดีแล้วพี่
เราอยู่ด้วยกันดีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เออไว้คุ้มครองทีม
อยู่ด้วยกันเนาะ
ครับ
ไม่ใช่พี่คิมดูแลนะพี่อะดูแลพี่คิมนะ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่ง <laughs> ตื่นสอง
อยู่จริงเหรออยู่ห้ องสี่ยาว
ตี
อัน
จริงเปล่า
3ต้องตื่นแล้วครับ
ตีสามต้องตื่นนั่งเฝ้าหน้าห้องไว้ว่า <laughs> รอพอ24
อยู่เอาอย่างเงี้ยห้อง
ชั่วโมงไง
อยู่ห้องสี่ยาวเหรอ
เออ
ห้องสามว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ผมอยู่แล้วถ้าไม่มีใครอยู่ห้องสามอ่ะ
ห้องสามไม่มีกันนะว่างว่างว่าง
เข้าไปอยู่เลยพี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยววันนี้ผมจะไปนอนก่อน
เออพรุ่งนี้อ่ะ เออพรุ่งนี้แหละถ้าไม่มีใครอยู่ผมอยู่พรุ่งนี้
ก็เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมเข้าไปยกกระสอบข้าวไว้ห้องมันห้องที่เดิม
นอนเย็นสบาย อืม
เพราะผมเดี๋ยวผมหมักข้าว
ห้องสองก็เต็มเหมือนกัน จากสาธิต ของเยอะเลย
นี่ครับเป็นได้ผู้แซ่บไว้
ถ้าไม่มีใครไปนอนห้องสาม
มื้อนี้กลับบ้านแล้วเนาะ
ครับผม
มีหน้าที่ที่ต้องกลับไปเฮ็ดหน่อยเนาะ
แม่นแม่นเนาะ
อ๋อครับผม มีหน้าที่เฮาก็ กลับไปเฮ็ดหน่อยเนาะช่วงนี้นาก็นาเฮ็ดนาเนาะบ้านเฮาเนาะแม่นว่าคันเว้าควรคันพูดถึงนะครับ
แม่นแม่น
เฮ็ดนาบ้านเฮานะครับอ้ายแล้วก็มี ภาระทางบ้านนะครับผม
มา มา2 เดือนแล้วเนาะ
เนาะ2 เดือนถือว่าอบอุ่นหน่อยเนาะ
โอบูนโอบู
อบอุ่นมากนะครับผมคือสำบายใจขึ้นนะครับ ครับผม ด้วยหน้าที่นะครับหรือว่าทางบ้านนะครับผมเฮาก็ต้องกลับไปเฮ็ดหน้าที่ต่อเนาะ
ครับผม
น้องอ้ายเนาะครับผม นี่แหละเป็นไงมีหยังอีฝากไอ้ชิมไว้
เดี๋ยวจะกลับมาอยู่
มีหยังอีฝากไอ้ชิมบ่
คมเลยครับคมเลยครับ
เดี๋ยวให้ขอคำคมหน่อยเออมีหยังอีฝากแล้วบ่
เออคำคมเลยครับคมเลยครับคมเลย
อยู่เมื่อกี้เถียงอะไรกัน
เออ
ฮะเสียงอะไรนะ
เมื่อกี้เถียงอะไรกัน แบบว่าอะไรอ่ะ จะกลับแล้ว
มีหยังอีฝากแล้วไว้
เปลี่ยนไปเหรอ
โม
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนจังใดไอ้บอกเข้มเข้มน้ำ ไอ้เมิดเอาน้ำให้หน้าผู้ใดของน้ำผู้ใดมันว่า
โอ้
ช่วยดี
โห เอาน้ำให้น้ำบ่
โอ้ทำหาหนามโดนเนี่ยหนาม
ผู้ใดของน้ำบ่ซั่น ว่าไอ้ดี คุ้มครองตัวเองได้แล้ว ขนาด
ครับผม
ผมขอเป็นได้แล้ว
นี่แหละครับผมอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับ โอ้กลมมาดิครับ
สวัสดีครับผม
โอ้เสียกลมมันไกลว่าช่วงนี้
โอ้ย
6171เนาะ
เออ
ลอง1,100 2,000กับพ่อเนาะ
แม่นครับผม
โอ้คมเดียวพอเลยนะครับผม
อิ่มหมดปี สาธิตแล้วบ่ได้บ่หมานหมู่มื้อนั้นเราตื่นบ่ทันครับมื้อนั้น เรามาแต่ไสบูมื้อนั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นอนตื่นบ่ทันมื้อนั้น
ปิดฉากปิดฉากกันปิดฉากนี้ก่อน
ฮะมีฉากโอ้ฉากนี้
เออ
มึงไปนำมันวะ
เฮ้ยไม่ได้ไปเปล่า เฮ้ยเฮ้ย
เว้าเรียนเว้าเรียนครับเว้าโน้หัวมวนนะครับผม
เอาเล่นเอาเล่น เออเอาเนื้อหัวมันกันนะครับ
บรรยากาศอบอุ่นเหมือนเดิมครับ
เอาวนเหมือนเดิมเนาะ
นะครับ แต่ชิมตอนนี้
ว่าเรื่องหัวมวนสายชีคือหัวจังสั้นเรื่องจริงบ่น่ะเขาเว้าน่ะ
สาธิตถึ กใจหลาย
เลยเลย
ไปตั้งเพื่อนหรอบ่นะไปตั้งเพื่อนหรอบ่
หืม เป็นไงลูกพี่สำบายดีปะ โอ้สำบายดี
ผู้สาวในร้านในอย่างนั่งยิ้มอยู่
แซ่บบ่แซ่บบ่เจ้า
น้ำนี่ สุดยอด
สุดยอดนี่ก็เขาแซ่บหรือหยังเลย
ผู้สาว
ผู้สาวงามบ่
นั่งยิ้มจะมากินในอย่างเลย
โอ้ยเจ้ากินกุ้งวะเนี่ยโตนี่ กินกุ้งวะเจ้า
มึงตัวขางๆว่ามึงตัวขาง
กินวะบ่กินกุ้งแน่นอนบ่เห็นหนอดหัวนี่
ก็แพ้กุ้ง
โอ้แพ้กุ้งเนาะ อ้อพี่ นี่ครับผมของแท้นี่แหละครับโตกินกุ้ง โอ้ย สากิจทิดกินมาทันนะครับผม มานี่แหละครับผมบรรยากาศตอนเย็น
แล้วข่าวของ
มาแซ่บๆคือเก่านะ
เดี๋ยว FC สิว่าคือบ่ใส่ ไอ้แมสแน่เพิ่นว่าใส่จังไดเนาะสิกินจังไดเนาะ
โอ้ เออ
บอกไปก่อน ใส่บ่ได้นะครับเรื่องแมส
เอฟ
กินบ่ได้
แมน กินไป FC บางใส่แมทมาทุกคนนะครับแต่ว่า
ไม่ครับ
ตอนกินถอดนะครับผม
ตอนกินถอดออกนะครับผม
เป็นห่วงมากเขาทักมากเขาใจอยู่ครับเป็นห่วง
เขาเจ้าก็เป็นห่วงอยู่แต่ว่ามันกินแล้วมันใส่บ่ได้ตอนกิน
แมน
ตอนออกมาก็ใส่อยู่ทุกคนนั่นแหละครับ
ครับผม พอมาถึงร้านมันก็จะสิกินจั่งใดเนาะอ้ายมันก็ต้องถอดเนาะ
อ่า
ครับผม
บรรยากาศดีนะครับพี่
บรรยากาศดีครับผมเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับผม
บรรยากาศดีงาม จัดร้านเลย
อันนี้ร้านนะครับผมร้าน เส้นมาทางทุ่งนาจอนนี่แหละครับผม บรรยากาศดีครับผมเพิ่งจะเปิดนะครับ อากาศดีมาก เอ้าไอ้ชิมกลับหรอบ่วะ
บ่
บ่โอ้ยยังอยู่นี่บ่
กินกับโพดครับกินกับโพดครับ
คนเก่ากลับเลยเด้คนเก่า
โอ้
อันนี้คิมคนใหม่เด้
โอ้ชิมคนใหม่บ่
ชิมคนใหม่ด้วย
เออคนเก่าตายแล้ว
โอ
คนเก่าตายไปแล้ว
้
ตายแต่มื้อนั้นล่ะ
โอ้
คนวัวมันเนอะ
เนาะ สุดยอดสุดยอดไอ้ได้กินกุ้งไว้เลย
ฮะ
ไอ้ได้กินกุ้งไว้
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ยังอยู่ โอ้เคี่ยวไปทางคุณเลยสองตัว
เห็นว่าดักทางเลยเอาว่า
โอ้ดักทางไปเลยไปแล้ว
รวดบ่ทันมึง
โอ้ บ่ให้มักปานใดหรอกครับผมอยู่จาน
โอ้ครับครับ
มามามาครับผม
ร้านนี้ชื่อร้านหยังก่อน
ยังคือ
หอมกินดินน่ะ
หอมหอมกลิ่นดินนานะครับผม
โอ้น้ำจิ้มแซ่บบ่ไอ้คิม
ครับ
ผ่านก็ผ่านผ่าน
ผ่านนี่คือแซ่บเนาะ
กินโชว์จากตัวแน่ บอกคุณโชว์จากตัวแน่โอ้ได้กินแล้วแล้วกุ้ง
โอ้ได้กินโอ้กุ้งตัวแรกมั้งไง
บอกไหนคือ
ผ่านดิบ่แม่นผ่านคือ10 1หรอวะ
เออฮอนฮอนฮอนโอ้
โอ้นี่หัวตะสิได้กินได้เนาะมันหัวตะสุกมันไม่แนงดอก
ครับผม
มันหัวตะสุกเนี่ยตัวเนี้ย
ไปเลย
เอาจะคือปอกคอยจำเบิดเปลือกเลย
เอา
สวย
โอ้ฮอนฮอนฮอน เอาสามรสสามรสสามรส อืม
แน่แซ่บปะ
ใช่ครับ
โอ้ที่เด็ดเนาะ
หวานนุ่มน้ำใหม่
น้ำจิ้มแซ่บเนาะน้ำจิ้ม
นี่
ถือว่าใส่ได้เลยเนาะ
แซ่บดีครับ
มาครับผม บรรยากาศอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับอยู่แบบพี่แบบน้องนะครับผม
เอาบุญคือเก่า
กลับมาเลยครับแต่พี่กับน้อง เมื่ออาจจะอุ่นอ้วนเนี่ยนะ เวลาเด็กกลับบ้านหมดเลยครับเวลานี่
อ้วนแน่นะ
อ้วนอัวเนี่ยครับ มาจะเซ่
อ้วนอ้วนแน่เลย
ไงพูดนั่นแล้วแวกแวงานทางคนกะแวะมายามน้องกันได้
มาอยู่มาอยู่ไอ้เดี๋ยวกลับมาอยู่
ครับผม มีภารกิจทางบ้านนะครับผมที่ต้องกลับไป
ไปกลับมาอยู่หรอกครับ
แม่นครับผม
อยู่นี่เขาอบอุ่นดีบ่มี
ไวไฟอหย่างนอน้อง
แม่นครับ
รหัสไวไฟอหย่าง
นี่แหละครับมาพ่อแม่น้อง โอ้กินอะไรชิม หลังจาก โอ้ย มันก็มีเดี๋ยวมีมันแน่ล่ะครับนี่ เขาต้องยีล้างจากเขาต้องแม่นแก้วมันตั้งนั่งข้างหมดเลย เขาต้องยีล้างจากว่าแม่น
น้ำสีเหลือง
เว้ย
มาที่ล้างจากแม่ซ้ำ
โอ้
ล้างเต็ม
เอออะ ว่าเป็นยังมีบางนิดหน่อยนะครับ มาครับผม มาสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเนาะ ไอ้ผู้มือกับกลับบ้านขอให้เดินทางปลอดภัยนายเนาะ
ครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับผม เลอพี่กวาง ลากล้องหน่อยครับพี่ลากล้องหน่อยครับผม
ครับผม
ติดกำลังใจเป็นนานๆเนาะไอชิมนะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่นะครับผมอ้ายแล้วแกหยางานเราอยู่นะครับผมบ่ค่อยอันนี้ได้สวัสดีครับน้องปาน
สวัสดีครับ
น้องปานนะครับผมน้องปาน
นักกอนะครับคนนี้นะครับ
ปานเพชรนะครับไอ้สาธิตลากล้องนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม
ไอ้พวกข้าวโพดกินว่า ข้าวโพด
ว้าวจะเครื่องนะ